จเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระกุสลตอ่อ จำจริงใจจับจองแล้วก็จดจอนะสีจออ่ะทเรกาวัดสารต่างชีวิตตัทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการฝน,อ,นอ่ะทเรกาวัดสารต่าง งเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยกันฝนอดิเรกวาดาสะ,สะตัน สจัโปรทีกายุกตุเอรโกตทรงมีพระชนมาอยูยิ่งยืนนานทรงพระสจักรโรสุกิตโตตุปะระมินธรรมาราชาสา สุขสวัสดีจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หวัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมบราชินีนาสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภจโยโนิจัง อันสเร็จการงานอันสเร็จลาบอันสเร็จและใจชนะตลอดกาลพระมินทรมาราชวัลสักราชินียาสังห์วัตุสัพพะธาจงมี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมบราชินีนาถในการทั้งปวงเธินขอถวายพระพรสัพย์สัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเ,เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตาสัต์ทั้งหลายทั้งปวงสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยายามบดเบียดเดียนซึ่งกันและกันเลย เัสติสัตตัสัตตังลายทังปวงจงเป็นสุขเป็นสุเถิดอย่าได้มีความทุกข์ใจทุกใจเลยจงมีแต่ความสุขใจสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยโดยการทั้งบททั้งสิ้นเถิด พระเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณบิดาและมารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้ยาตาญยาตยญยาติสนิทมิตรสายและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายร,รวมทั้งท่านผู้มีพระคุณที่ได้ให้อา ใจสี่แก่พระเจ้าขอท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้นจงเต็นผู้มีความเจริญในทันของพระพุทธเจ้าคิดและหวังสิ่งใดขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจงสมความปรารถนาทุกประการเทิน ข้าพระเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพระเจ้าและเทพเจ้าทั้งหลายตัวสาคนราภีพบและพยายุม,มาราท่านเท้าจัตุโรกบาลทั้งสี่พระธรณี พระคงคาพระเพินพระภยัยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุงเจ้าท่าเจ้าทาเจ้าป่าเจ้าเขาเปรตอสุรกายผีสารนางไม้และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัดตะสงสารและนาสถานที่แห่งนี้ขอจงมารับกุศลผลละบุญอันนี้อันข้าพระ,ระเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้วด้วยดีในครั้งนี้ด้วยเธนินข้าพระเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร,พระนางเจ้าพระบรมบราชินีนาถพร้อมดังพระบรมวงศานุวงศ์ทุกทุกพระองค์ขอจงทรงพระกเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมาอยู่ยิ่งยืนนานขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งผลให้ข้าพระเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งรมอันเริศสติอันเริศสมาที่อันเริศทรับอันเริศสุขภาพอันเริศ อายุอันเริดปัญญาอันประเสริฐจงบางเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในชาติปัจจุบันนี้เถิดพว้เขา้ากลับพระพุะพเทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นที่พึ่องอันเลิศของข้าพเจ้าพระธรรมทรงพระคุณอันตรเสริฐเป็นที่พึ่องอันเลิศของของ้าพเจ้า พระสงฆ์สงพระคุณอนันรประ,สรระ,สนนระเสริฐเป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า,ท,า,จาที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มีด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง ข้าพเจ้าผูกความรักษาขอความสวัสดีมีมงคล,คงคลจงบังเกิดมีแก่ข้าพระเจ้าสาธุวันทา,า,นทาคุณดิดามานดา สาธุวันทาคุณครูบาอาจารย์